สวัสดีค่ะ
คุณจิราเพียรอภิธรรมค่ะ
มิงปิยพัฒน์เมฆลุ่งโรจน์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องแก้ม
วันนี้เราอยู่กันที่ยูชิกรุ๊ป
ยูชิโกค่ะ
ยูชิกรุ๊ปนะคะ ก็มีหลากหลายเครือด้วยกันเลยภายใต้ยูชิกรุ๊ปเองในส่วนวันนี้เรามาดูอะไรเป็นพิเศษคะ
ใช่ วันนี้นะคะเรามาดูการปลูกสตรอเบอรี่ในโรงเรือนค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครสามารถแบบว่าเหมือนมีพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยสามารถลงทุนได้นะคะ โดยการเอาโรงเรือนเนี้ยไปตั้งได้เลย แล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนของประเทศไทยนะคะ
ใช่เขาก็จะมีการวางระบบให้เนาะแล้วก็สอนวิธีการทำพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ผลไม้ที่จะอร่อยเนี่ย มันต้องเด็ดตอนมันสุก สิ่งที่เรารับประทานอยู่วันนี้เนี่ย ทั่วประเทศ มันมี logistic period
ค่ะ
ซึ่งมันต้องขนส่งกว่าญี่ปุ่นจะมาถึงเมืองไทย ญี่ปุ่นเขาไม่สามารถเด็ดตอนที่มันสุกได้ เขาต้องเด็ดตอนมันเขียวๆ
อ่า
แล้วส่งมาแล้วมันก็มาแดง
ค่ะ
มันไม่ได้สุกจากต้นนั้นรสชาติมันต่างกันเลย
อืม
Smart Farm นะคะ เป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ของ YUSHI Group นะคะ ค่ะ
ก่อนเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่จะเข้าตัว Smart Farm ก่อนอื่นเนี่ย
เริ่มเลยเนี่ยต้องมาล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนนะคะ ในเรื่องของเสื้อผ้าค่ะพี่มิ้ง
เราก็ต้องใส่ชุดเหมือนชุดกลาวเนาะใส่เพื่อป้องกันอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ
นะคะแล้วก็เราก็มีการเปลี่ยนรองเท้านะคะใครที่จะเข้า
เปลี่ยนรองเท้าด้วย
Smart Farm เนี่ย เราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเข้าฟาร์มเนาะ
ใช่ ค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ที่ Smart Farm โซนที่1แล้วนะคะก็วันนี้เนี่ยเราได้พี่อะตอมนะคะจะมาเป็นผู้แนะนำนะคะว่า เราดูแลรักษาเนี่ยสตรอเบอรี่พวกนี้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
ก็การปลูกสตรอเบอรี่ในโรงเรือนนะครับก็จะมีการควบคุมปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่น เรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของน้ำเรื่องของแสงนะครับ ในโรงเรือนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องปรับอากาศ เครื่องปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เครื่องปล่อยน้ำเครื่องปรับความชื้นนะครับต่างๆภายในโรงเรือน คือตัวโรงเรือนนะครับเราที่เราอยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็นขนาดทดลองนะครับประมาณ 400-500 ตารางเมตรนะครับ ก็ในที่นี้เนี่ยเราปลูกพืชที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ต่างจังหวัดไม่ใช่เชียงใหม่นะเราปลูกที่กรุงเทพแถวๆรามอินทรานะครับ ก็ที่เราสามารถปลูกได้เมื่อกี้ก็เกริ่นมาแล้วว่าเราใช้เครื่องปรับสภาพนู่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของการที่เราปลูกแบบไม่ใช้ดินนะครับ เราเรียกระบบนี้ว่า soilless culture นะครับ มันจะสามารถทำให้เรา support ความต้องการของพืชนะครับ ได้โดยที่ ไม่ว่าเราจะปลูกที่ไหนยังไงนะครับ ก็จะมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ไม่ว่าเราจะปลูกที่กรุงเทพจะปลูกที่เชียงใหม่จะปลูกที่ภาคเหนืออีสานฝั่งตกอะไรนี้เนี่ยครับก็จะได้ คุณภาพที่เหมือนกัน นะครับ
สตรอเบอรี่แล้วกันแล้วคุณเป็นส้ม ผมอาจจะชอบเย็นๆก็จะเปิดแอร์แต่ว่าบางท่านอาจจะชอบเปิดพัดลมก็พอ ทีนี้เราจะต้องรู้ว่าตัวพืชที่เราปลูกเนี่ยครับมันต้องการแบบไหน แล้วเรา supply ให้กับมันยังไง ทำยังไงให้มันนอนหลับสบายที่สุด
ครับวันนี้ผมมาไร่สตรอเบอรี่ยูชิฟาร์มนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมนะฮะไร่สตรอเบอรี่ปิดนะครับ เป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับปลูกมานะครับช่วงนี้เนี่ยสตรอเบอรี่กำลังเริ่มออกนะครับ มาชมนะฮะสตรอเบอรี่ลูกขนาดนี้นะครับมันเริ่มเทิ่มเลยนะครับนะฮะลองดูนะฮะเปรียบเทียบกับนิ้วโป้งผมนะฮะลูกใหญ่ขนาดไหนครับ นะฮะวิธีการนะครับในเรื่องของการเด็ดนะครับ เราต้องสอดนิ้วเข้าไปนะครับนะฮะเจ้าของเขาสอนผมมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ แล้วก็หักนะครับ90 องศา นะครับ เพื่อไม่ให้มันช้ำมากนะครับนะฮะก็จะออกมานะครับ เป็นลูกสตรอเบอรี่นะครับ ที่สวยสดใหม่จริงๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูเลยนะครับ ในวันนี้ นะครับ ลองดูกันนะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยมาก นะครับ อร่อยมากๆนะครับ น้ำหวานหอมนะครับ น้ำรสชาติชื่นใจจริงๆ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมีไร่สตรอเบอรี่นะครับ ในกรุงเทพเรานี่เองนะครับเชิญแวะมาชมนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็สดใหม่จริงๆครับตอนนี้สดมากๆครับ อร่อยจริงๆนะครับ
เราเด็ดเองนี่เราขายที่นี่ขายที่250 บาทต่อ
ต่อ
100กรัม
100 กรัมใช่ครับ
ครับผมลูกนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ลูกนี้ประมาณสัก40ได้ครับ
40 กรัมก็100 บาทครับผม
ประมาณนี้
100 บาท
100 บาทครับโอเคครับ
ต้นทุน ลูกโตเท่าฝ่ามือเลยนะฮะอันนี้เราไม่ต้องล้างเหรอครับเนี่ย
ไม่ต้องล้างครับกินได้เลยครับ
อ๋อ
ทีนี้วิธีการกินนะครับก็
ไม่มีสารเคมีวิธีการกินนะครับ
ถ้าเป็นลูกเล็กนะครับก็ไม่เป็นไรกินทั้งลูกได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นลูกใหญ่เนี่ยครับเราจะเด็ด
ครับ
อันนี้ก่อนเด็ดใบออกก่อนสาเหตุที่ให้เด็ดใบนะครับเพราะว่า
โอเค
มันจะไม่เลอะมือแล้วก็สามารถกินได้ครบทั้งลูกนะครับเราเด็ดใบออก
ครับผม อย่างนี้ใบเป็นกองเลย
ใช่ครับก็ค่อยๆเด็ดก็ได้
โอเค โอเค
ได้เหมือนกันครับ
เด็ดทีละใบเหรอ
ใบนี้ก็กินได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันแค่จะ
โอเคเดี๋ยวผมจะชิมใบให้ดู
ทีนี้เนี่ยวิธีการกินนะครับก็คือเราจะกัดจากด้านบนก่อน
ด้านบนขั้วเนี่ยนะครับผม
หนึ่งคำ ใช่ครับเพราะว่าส่วนที่เปรี้ยวที่สุดเนี่ยจะอยู่ด้านบน
อืม
นะครับแล้วเมื่อเรากินเปรี้ยวแล้วกินหวานนะครับหวานจะยิ่งหวาน
ครับผม
แล้วความหวานจะคาอยู่ในปาก
อืมโอเคงั้น
เพราะฉะนั้นก็แต่ถ้าเป็นลูกที่มีขนาดที่ว่าแบ่งกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับผม
แต่อันนี้น่าจะแบ่งสักสาม
สามคำเนาะ
ใช่เดี๋ยว
โอเค
แบ่งคนอื่นกินบ้าง
มันจะเละ กินคำเดียวเลยกินคำเดียวเลย
ได้ขออนุญาตเลยนะ อืม ดูสิ ฉ่ำมากเลยฮะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวนะ หวานตั้งแต่คั่ว ขอที่เหลือเลยแล้วกันครับผม
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อืม
ถามไม่ตอบ
โอ้ยชีเดสはいすごい
ครับ อันนี้เป็นเพิ่งปลูกมา3 เดือนนะครับ นี่รุ่นแรกของเขาคือต้นตรงเนี้ยมันก็จะ อายุมันยังน้อยกว่า เรียกว่ายังหนุ่มยังสาวกว่าต้นตะกี้นี้ เพราะฉะนั้นดูพันธุ์นะฮะดูลูกที่ออกมานี่จะค่อนข้างใหญ่ใหญ่โตมโหฬารเลยครับ ลูกหนึ่งประมาณกี่กรัมนะฮะลูกหนึ่ง
อันนี้น่าจะเกือบ60ได้
60 กรัมเลยนะฮะนี่ใหญ่ใหญ่มากนะครับ
เรียกกับ เรียกกับกำปั้น
นี่มือผม
เด็ดเลยนะครับ
โอ้โหเด็ดเลยเหรอฮะโอ้โหนี่เด็ดสดๆเลย
แจ็คมือไปกับมือ
ทานได้เลยไหมเนี่ย
จริงๆตรงนี้มัน
นี่ฮะโอ้โหมัน
จะต้องไป มันเป็นการช่วงการทดลอง
เอาเหรอคือกินเข้าไปแล้วเป็นอะไรไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะต้องเก็บน้ำหนักเก็บค่า
อ๋อครับครับครับได้โอ้เนี่ย
แต่ว่าอันนี้เด็ดให้เก็บให้เทียบกับมือดู
นี่น้องเขา ครับมากรุ๊ปของเรานี่เด็ดให้ดูสดๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหนี่ใหญ่มากนี่ใหญ่กว่าเกาหลีอีกอ่ะ น้องช่างเลยครับจะได้เก็บค่าเดี๋ยว ให้เจ๊พัดเขาลองงับเลย
ได้
ครับ
จะดีเหรอคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่พลพี่หนิงแล้วก็พี่อะตอมมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็พาเยี่ยมชมนะคะฟาร์มสตรอเบอรี่ค่ะก็อยากจะให้พี่พลพี่หนิงพี่อะตอมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมค่ะ นิดๆหน่อยๆ
ค่ะก็ถ้าท่านใดที่มีแบบว่าพื้นที่ที่แบบว่าอยากจะลงทุนหรือเพิ่มมูลค่าในพื้นที่อะค่ะก็สามารถมา ต่อแล้วก็ดูเยี่ยมชมฟาร์มสตรอเบอรี่ของเราได้อะค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่มีนบุรีค่ะระหว่างรามอินทราซอย80 86ค่ะอยู่ใน YUSHI กรุ๊ปนะคะบริษัท
ไม่ไกลเลย
YUSHI กรุ๊ปค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับก็ ในส่วน Smart Farm ของเราวันนี้ที่ตั้งอยู่นะครับท่านที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเอา Smart Farm เนี่ยไปไว้ทุกที่ได้เลยนะครับ ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็วันนี้จริงก็ต้องขอบคุณด้วยที่ทางสมาคมได้แวะเข้ามานะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ค่ะแล้วพี่อาตอมมีอะไรจะฝาก
ก็มาปลูกสตรอเบอรี่กันครับ
มาปลูกสตรอเบอรี่กันนะคะ
สตรอเบอรี่กันนะคะ
อร่อยหวานนะคะแล้วก็ถูกใจจริงๆยังไงถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะคะถ้าใครสนใจเราต้องติดต่อที่ไหนคะน้องแก้ม
ค่ะ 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 เราติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
ด้านล่างนี้นะคะ
หรือดูป้ายแล้วลอง search นะคะแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจการของชาวไหหลำที่น่าภาคภูมิใจเลยนะคะก็ยังไงวันนี้เราฝาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมหน้านะคะจะพาไปเยี่ยมชมกันอีกนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ